สวัสดีครับโจโย่งครับมื้อนี้มาทำพล่าเนื้อเด้อครับวัตถุดิบของเฮาก็มีนะครับหั่นกระเทียมไว้เป็นชิ้นครับ แล้วก็มีหอมแดงพริกสดแล้วก็ต้นหอมครับหั่นไว้ครับผม ขาดบ่ได้ก็คือตะไคร้ครับผม ส่วนเครื่องปรุงก็สิมีน้ำตาลมะนาวน้ำปลาพริกเผาครับผม แล้วก็มีเนื้อครับผม เนื้อก็ทำการหั่นได้ครับเอาชิ้นที่พอดีแหละครับผมอยากได้ชิ้นส่ำใดก็หั่นตามสบายเลยครับ หั่นแล้วแล้วก็นำมาลวกครับผมใส่น้ำนิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำตาลครับผมลงไปครับ ลวกครับผม ลวกเอาแค่พอสุกเด้อครับ เอาแค่พอสุกนี่ก็พอแล้วครับนี่ครับแค่นี้ก็พอได้แล้วครับผม พอสุกพอดีครับผม ก็มาปรุงเครื่องเลยครับใส่เครื่องทั้งหมดเลยครับบีบมะนาวใส่ครับผม เครื่องที่เตรียมไว้ก็ใส่ลงไปเลยครับ ทำการคนคลุกเข้ากันให้เข้ากันครับผมรสชาติเข้าตามชอบได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานเลยครับผม ตักใส่จานแล้วก็แต่งหน้าโดยกระเทียมที่หั่นไว้นะครับกับพริกทอดครับผม ตกแต่งหน้าด้วยสะระแหน่ครับผม ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับพล่าเนื้อครับ เป็นกับแกล้มก็ได้เป็นกับข้าวก็ดีครับผม เรียบร้อยครับ